ราคา ขั้นต่ำนะครับหรือว่าราคาที่เป็น ราคาที่สามารถที่จะยอมรับได้นะครับสำหรับ การประมูลในช่องธุรกิจ ทั้ง ยี่สิบสี่ ช่องนะครับก็จะมีราคารวมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ
สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการสรุปราคาเริ่มประมูลช่องรายการทีวีดิจิตอลในส่วนของ ยี่สิบสี่ ช่องธุรกิจ เมื่อคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.อนุมัติราคาตั้งต้นการประมูลเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยราคาตั้งต้นประมูลช่องที่แพงที่สุดคือช่องความละเอียดสูงหรือ เอช ดี เริ่มที่ช่องละ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนช่องที่ถูกที่สุดคือช่องเด็ก เริ่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ช่องข่าวเริ่มที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท และช่องวาไรตี้ เอช ดี เริ่มที่ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ความชัดเจนรอบนี้ทำให้การเปลี่ยนผ่านระบบทีวีของบ้านเราเข้าใกล้ความเป็นดิจิตอลมากขึ้น ในความหมายนี้คือทีวีดิจิตอลจะทำให้มีฟรีทีวีมากขึ้น จากเดิมที่ประเทศไทยมีทางเลือกชมฟรีทีวีเพียง หก ช่อง และความหมายทางธุรกิจคือเม็ดเงินโฆษณาจะถูกแชร์มากขึ้น จากที่เคยผูกขาดอยู่ สอง ช่องใหญ่ คือช่อง สาม และช่อง เจ็ด ที่มีส่วนแบ่งผู้ชมรวมกันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเริ่มต้นความเปลี่ยนแปลงของแลนด์สเคปอุตสาหกรรมทีวีที่จะมีผู้เล่นมากขึ้น และผู้ชมจะมีทางเลือกมากขึ้น แม้ว่ากสท.ยังมีโจทย์สำคัญคือการทำให้ระบบทีวีดิจิตอลเข้าถึงผู้ชมมากที่สุด คำตอบในเรื่องนี้ กสท.จึงได้เร่งแผนการกระจายกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลหรือ Set Top Box ให้เข้าถึงผู้ชมจำนวน ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ การกระจาย Set Top Box นี้ กสท.ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือต้นทุนเฉลี่ยกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งกสท.จะแจกเป็นคูปองให้แลกซื้อกล่อง หรือเป็นส่วนลดเพื่อซื้อเครื่องรับโทรทัศน์
เป็นส่วนที่ไปสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนผ่านนะครับส่วนวิธีการในการสนับสนุนหลักใหญ่ใจความก็คือเป็นการแจกคูปองนะครับให้กับทุกครัวเรือนเพราะฉะนั้นรายละเอียดการดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนผ่านโดยใช้เงินส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องรอให้การประมูลเสร็จสิ้นก่อนถึงจะสามารถอธิบายรายละเอียดได้
แม้กำหนดการส่งสัญญาณระบบทีวีดิจิตอลจะกำหนดไว้ว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีผู้รับชมได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายใน สอง ปี แต่กสท.ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้ชมจะเปลี่ยนระบบมาชมทีวีดิจิตอลทั้งหมดได้เมื่อไหร่ เพราะตามผลศึกษาของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคาดว่าการเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกสู่ดิจิตอลจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีจึงจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปีแรกจะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือด่านสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าการประมูลทีวีดิจิตอลนั้นสำเร็จทั้งในด้านการเปลี่ยนแปลงของผู้ชมและผลประโยชน์ของชาติที่จะได้รับจากคลื่นความถี่ครั้งนี้ กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน